ขายบ้านเดี่ยวโครงการภูมิสิริรังสิตคลองเจ็ด ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เนื้อที่ ห้าสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร สามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว ต่อเติมด้านหลังบ้านทำเป็นครัวแอร์ สาม เครื่อง พื้นที่นอกตัวบ้านผูกเหล็กดัดเทคอนกรีตรอบตัวบ้าน ถังเก็บน้ำสำรอง สาม ถังและมีบ่อน้ำใต้ดินไว้เก็บสำรองน้ำ ติดเหล็กดัดมุ้งลวดทั้งหลัง หน้าบ้านมีบ่อน้ำพุปลูกบัวเลี้ยงปลากว้าง สอง เมตร โรงรถจอดรถเก๋งได้ประมาณ สี่ คัน การคมนาคมสะดวกใกล้โรงเรียนสารสาสน์ Big C คลอง หก เทสโก้ โลตัส คลอง เจ็ด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลและสถานที่ราชการ ติดถนนเลียบคลองและถนนรังสิตนครนายก ขาย สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องและทางเพจอสังหา อาร์พีเอ็ม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ